สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กับ Janejuta Channel นั่นเองค่ะ เสียงหายไปไหนขอน้ำขิงหน่อยค่ะ วันนี้นะคะ เจนจะมาตอบข้อสงสัยเรื่องของการร้องเพลงของเจนนั่นเอง เพราะว่าคลิปเมื่อปีที่แล้วค่ะ คลิปนี้นะคะ ได้ร้องเพลงวานเกยตื้นออกไป ก็มีหลายๆคนนะคะ ก็บอกว่าเจนร้องเพลงเพราะ แต่ก็มีเพื่อนสนิทบางคนนะคะ ที่รู้สึกว่าเสียงคุณไม่ตรงปกอะไรแบบนี้ เออ ก็ว่าตรงปกอยู่ หน้าตาก็ตรงปกอยู่กับรูป เออ อะไรก็ตรงปกหมดทำไมเพื่อนพูดแบบนี้ วันนี้นะคะก็เลยจะมาไขข้อสงสัยสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าการร้องเพลงออโต้จูนมันเป็นยังไง ไม่มีออโต้จูนมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังออโต้จูนกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย แบบมีออโต้จูน
ไม่มีเธอแล้วอ้อนวอนแค่ไหน ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอก็ไม่มีวันย้อนคืนจบลงตรงนี้สิ้นแรงขัดขืน อยากจะย้อนเวลาจากตรงนี้กลับไปทำให้ดีให้รักของเราฟื้นคืนไม่มีเธอแล้วอ้อนวอนแค่ไหน ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอก็ไม่มีวันย้อนคืนจบลงตรงนี้สิ้นแรงขัดขืนอยากจะย้อนเวลาจากตรงนี้กลับไปเป็นคนเดิมที่แสนดีอยากทำให้ดีให้รักของเราฟื้นคืน
ก็จบไปแล้วนะคะแบบมีออโต้จูนอะเป็นยังไงอะเพราะใช่ไหมแล้วตบมือจะตบมืออ่า แต่ว่ายังก่อนจะแม่ เจนคิดว่าไม่มีออโต้จูนเพราะกว่าแน่นอนไปฟังกันเลยจ้า
นักร้องปริศนาหมายเลขหก ผมขอฟังเสียงคุณ
จากนิ้วที่เหลือเท่านี้นะคะ ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วค่ะ
แน่นอนอ่ะ ต้องดีอ่ะ อะไรนะ อ่ะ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 
เพี้ยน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 
ประโยคสุดท้ายมันติดเสียงแหบออกมานิดหนึ่งคุณขอยืนยันว่าหมายเลขหกร้องเพลงเพราะค่ะคุณเป้
เสียงกับตัวและบุคลิกมันไปด้วยกันมันเชื่อ เพราะค่ะ
ไม่มีเธอแล้วอ้อนวอนแค่ไหน มีเธอแล้วอ้อนวอนแค่ไหน ไม่มีเธอแล้วอ้อนวอนแค่ไหน ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอก็ไม่มีวันย้อนคืนจบลงตรงนี้ สิ้นแล้วค่ะ อยากจะย้อนเวลาจากตรงนี้กลับไปเป็นคนเดิม ของเราฟื้นคืนไม่มีเธอแล้วอ้อนวอนแค่ไหน ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอก็ไม่มีวันย้อนคืนจบลงตรงนี้ สิ้น ค่ะ อยากจะย้อนเวลาจากตรงนี้กลับไปเป็นคนเดิมที่แสนดีกลับไปเป็นคนเดิมที่รักของเราฟื้นคืน
เจนเจนเจน
อ่ะเป็นไงเป็นไงอ่ะเพราะนะสิรู้ตัวร้องเพลงเพราะกันทุกคนค่ะนะสำหรับใครนะคะที่ว่าอยากจะจ้างไปงานแต่งงานบวชงานอะไรโอ้ยปาตรงปาร์ตี้อยากให้เจไปเป็นนักร้องร้องเพลง บอกเลยว่า inbox มาได้ช่วงนี้ว่างนะจ๊ะอ่ะก็อย่าจะทิ้งนะคะ inbox ติดต่อไว้นะคะตรงนี้ติดต่องานมาได้ด่วนๆเลยจ้ะอ่ะสำหรับใครนะคะที่เรียกว่ามันน่ามันหนกกับการร้องเพลงแบบเจนนะคะก็ร้องต่อไปไม่ต้องไปเครียดการร้องเพลงอ่ะเออเรามีความสุขที่เราจะร้องเพราะในโลกของเราส่วนตัวคนเดียวเราร้องไปเลยอย่างมั่นใจว่าเราร้องเพลงเพราะไม่ต้องไปคิดมากนะคะทุกคนค่ะเอาละค่ะสำหรับนะใครที่อยากให้เจนมาร้องเพลงเพราะๆแบบนี้อีกก็ list รายชื่อเพลงไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เดี๋ยวเราจะร้องให้ฟังข้างหน้านะจ๊ะอ่ะเสียงของเราก็เริ่มจะแบบขอน้ำขิงสองแก้วสองแก้วไม่พอน้ำผึ้งมะนาวอีกหนึ่งแก้วเอออ่ะสำหรับวันนี้ไม่พูดมากเยอะแยะมากมายเพราะว่าร้องเพลงมาเยอะและเหนื่อยค่ะเหนื่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สนุกอะไรยังไงคอมเมนต์พูดคุยได้เหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้เราไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย